สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอล ประจำวันที่ 6 เดือน 4 256 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของผีตบผึ้งขึ้นท็อปโฟร์แลมพาร์ดใกล้คืนถิ่นเชลซี และก็เรื่องของมาดริดรับทรัพย์แชมเปี้ยนลีกพร้อมแล้วไปฟังครับ ผีตบผึ้งขึ้นท็อปโฟร์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้างวันพุธที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดโดยนัดที่แล้วโดนผึ้งต่อยไป 4-0 เมื่อต้นฤดูกาลแต่มานัดนี้เป็นฝ่ายแมนยูสามารถเอาชนะไปได้ 1-0 ด้วยการทำประตูของมาคัส แรชฟอร์ดนาทีที่ 27 ทำให้แมนยูเก็บได้ 53 แต้มมีแต้มเท่ากับนิวคาสเซิลแต่ลูกได้เสียนิวคาสเซิลดีกว่าขึ้นอันดับ 3 ส่วนแมนยูรั้งอันดับ 4 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดมีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูล 43 แต้มแต่ลูกได้เสียน้อยกว่าลงไปอยู่อันดับที่ 9 โดยทางเอริกเทนฮาวได้ออกมากระตุ้นลูกทีมให้รักษาฟอร์มนี้ไว้อย่างต่อเนื่อง โดยกล่าวไว้ว่า ส่วนครึ่งหลังเราปล่อยโอกาสให้คู่แข่งเพียงครั้งเดียว ดังนั้นคุณสามารถพูดได้ว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีจริงๆ เราทำประตูที่ 2 ไม่ได้ชีวิตก็คงจะง่ายกว่านี้ถ้าทำได้ แต่ตอนนี้ก็ต้องสู้จนถึงที่สุด วันนี้เราแสดงให้เห็นถึง passion และความกระหายที่หายไปเมื่อวันอาทิตย์ และทางเอริกเทนฮาวได้พูดถึงมาคัส แรชฟอร์ดให้รักษาผลงานไว้โดยกล่าวไว้ว่า เราต้องทำให้แรชฟอร์ดเล่นในเกมได้ และเขาก็ต้องรับผิดชอบทีมเช่นเดียวกับผู้เล่นอื่นๆ ดังนั้นผมจึงพอใจมากกับฟอร์มของซานโช อันโตนี และไซบิเซอร์ เพราะพวกเขามีความอันตรายตลอดทั้งเกม การกลับมาของอันโตนี มาเซยานก็ช่วยเราได้เช่นกัน เราจึงมีตัวเลือกในตำแหน่งนั้น โดยแรชฟอร์ดฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 28 ประตูจาก 46 นัดในทุกรายการ และวันเสาร์ที่ 8 เมษายนนี้ต้องไปเจอกับเอเวอร์ตันอีกด้วย แลมพาร์ดใกล้คืนถิ่นเชลซี สื่อชั้นนำจาก BBC Sport ได้ออกมารายงานข่าวว่าเชลซีเตรียมแต่งตั้งให้แฟรงค์ แลมพาร์ดเป็นกุนซือชั่วคราวจบฤดูกาล ถึงแม้ว่าเคยถูกไล่ออกไปเมื่อ 2 ปีก่อนก็ตาม โดยทางโรมาโน่สื่อดังก็ออกมายืนยันว่าแลมพาร์ดบรรลุข้อตกลงแล้วกับเชลซี โดยน่าจะมีการแต่งตั้งในเร็วๆนี้อีกด้วย โดยคุมแทนบรูโน่จนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งในระหว่างนี้เชลซีก็จะตามหากุนซือแบบถาวรคนใหม่เพื่อโปรเจกต์ในระยะยาวต่อไป โดยทางบอร์ดบริหารเชลซีต้องการให้เวลาในการสัมภาษณ์ยูเลียน นาเกลมันและหลุยส์ เอริเก้ในการคุมทีมระยะยาว ผลงานของแฟรงค์ แลมพาร์ดเมื่อสมัยเป็นกุนซือคุมเชลซี คุมทีม 84 นัด ชนะ 44 นัด เสมอ 17 นัด แพ้ 23 นัด มีเปอร์เซ็นต์พาทีมชนะ 52.4% มาดริดรับทรัพย์แชมเปี้ยนลีก เรอัลมาดริดที่ได้คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกซีซั่นที่แล้ว ได้รับทรัพย์มากถึง 133.7 ล้านยูโร เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านั้น 11.6% จากการยืนยันในการรายงานการเงินฤดูกาลล่าสุดของยูฟ่า ส่วนลิเวอร์พูลที่ได้รองแชมป์รับเงินรางวัลรวม 120 ล้านยูโร ส่วนบาเยิร์นมิวนิกรับเงินรางวัลถึง 109.6 ล้านยูโร แม้ว่าบาเยิร์นจะตกรอบตั้งแต่รอบ 8 ทีม หลังจากแพ้ให้บียาร์เรอัลก็ตาม โดยตลอดซีซั่น 2021 ถึง 2022 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แจกเงินรางวัลสำหรับทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันรวมกัน 2,032 ล้านยูโร มากกว่าฤดูกาลก่อนหน้านั้น 6.3% หลังยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหักเงิน 70 ล้านยูโร เพื่อชดเชยความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดโควิด-19 ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ